สูตรชงชานมนะคะ จะเป็นชานมเย็นของโรงน้ำชานะคะ ผงชาจะเป็นผงชาพรีเมียมนะคะ แบบละเอียดมาก เราจะชงด้วยตัวกรองแบบกดนะคะ สูตรของเราจะใส่จะใส่ชาสองช้อนครึ่ง ใส่ชาเข้าไปนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่กดน้ำลง เติมน้ำร้อนเข้าไปนะคะ แล้วก็จะกดปุ่มนี้ น้ำก็จะลงมาข้างล่าง เราก็จะกลับน้ำขึ้นไปด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เขาเรียกเป็นการ blooming ชา ก็คือทำให้ชาตื่นตัวนะคะ ทำให้ชาเข้ม ระหว่างที่รอชาเข้มนะคะ เราก็มาตวงนมข้น นมข้นหวานนะคะ ใส่ สามสิบมิลลิลิตร เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีนมข้นจืด นมข้นจืด สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ใส่เลยค่ะ
หนึ่ง
กดชาลงไปค่ะ กดลงไปบางส่วนนะคะ เพื่อละลายนมก่อน แช่นานแค่ไหนอะ
แช่ประมาณสองนาทีครับผม
แช่ชาสองนาทีนะคะ พอสองนาทีแล้วก็
กดลง
กดลงเลยค่ะ น้ำชาก็จะลง โอเค ปริมาณน้ำก็จะได้
ร้อยห้าสิบถึงร้อยหกสิบครับ
ร้อยห้าสิบถึงร้อยหกสิบ มิลลิลิตร นะคะ สำหรับแก้ว สิบหกถึงยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ วิธีการเสิร์ฟก็คือเอาแก้วมา เราก็จะใส่นมก่อน แล้วก็ใส่น้ำแข็ง
ประมาณนี้
แล้วก็เท เทน้ำชาลงไปค่ะ เทชาต้องวนด้วยค่ะ ก็จะลง
แล้วก็ปิดฝา
ปิดฝาได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟ